สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
BNK48 ค่ะโมบายค่ะ
ปูเป้ค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับแคมเปญ TikTok Live Battle Celebrity นะคะ ขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ ที่มาร่วมสนุกด้วยกันแล้วก็ส่งของขวัญมาให้กันเยอะๆเลย สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทาง TikTok Thailand ด้วยนะคะ ที่จัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้แล้วก็ชวนพวกเรามาไว้มีโอกาสหน้าก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ก็ขอขอบคุณนะคะ น้องๆ CGM น้องแองเจิลน้องฟอร์จูน พี่เมย่าแล้วก็พี่เก่งด้วยนะคะ ที่มาร่วมไลฟ์แล้วก็แข่งกับพวกเรานะคะ สนุกมากๆเลยไว้มีโอกาสหน้าเรามาร่วมงานกันอีกนะคะ
เย้สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราด้วยค่ะ ซิงเกิลที่10ชื่อเพลงว่า DR นั่นเองค่ะ สามารถดูมิวสิกวิดีโอได้ที่ YouTube bnk48 Official นะคะ สามารถฟังเพลงได้ทุกออนไลน์แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากกดติดตาม TikTok ของพวกเรานะคะ ที่ bnk48 official_th ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย